ข้อคิดหนุนใจ
โดย อิสเบลล่า โยซูอิโค เมื่อความกังวลมีมากในใจข้าพระองค์ การปลอบโยนของพระองค์ก็ทำให้จิตใจข้าพระองค์ปิติยินดี สดุดีบทที่ เก้าสิบสี่ ข้อ สิบเก้า ผู้เขียนเล่าว่า การย้ายบ้านแต่ละครั้งไม่ใช่เรื่องง่าย สองปีก่อนตอนท่านย้ายไปอยู่รัฐฟลอริดา ยิ่งเป็นอะไรที่ยากมากทีเดียว นอกจากท่านจะเครียดจากการย้ายบ้านแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้ท่านมีเวลาไม่มากในการเก็บของ หรือวางแผนจัดการเรื่องย้ายต่างๆ ท่านเจอบ้านที่ต้องการ และทำเรื่องขอซื้อบ้านในอาทิตย์นั้น ทำให้ท่านรู้สึกไม่มั่นใจว่าท่านตัดสินใจถูกหรือเปล่า แผนที่ท่านเลือกโรงเรียนไว้อย่างดีสำหรับลูกชาย ก็ต้องพับเก็บไว้ เพราะต้องย้ายบ้าน ขณะที่ท่านกำลังขับรถไปทางใต้ของประเทศ ซึ่งเป็นที่ตั้งของรัฐฟลอริดานั้น ความหวังที่ท่านมีอยู่ กลายเป็นความวิตกกังวลและความเหนื่อยล้า สามีของท่านต้องย้ายตามมาทีหลัง เพราะต้องสะสางงานให้เรียบร้อยเสียก่อน พอท่านไปถึงโรงแรมที่จองไว้ ท่านก็ยิ่งเหนื่อยและวิตกกังวลกว่าเดิม เพราะโรงแรมนั้นมีสภาพสกปรกมาก ท่านก็เลยต้องหาที่พักใหม่ ขอบคุณพระเจ้าที่ท่านหาที่พักใหม่ได้ แต่ยังคงต้องรอที่จะสามารถเข้าไปพักได้ ท่านจึงพาลูกๆของท่านและสุนัขของท่านไปเดินเล่นที่ชายหาด ตัวท่านเองพยายามจะกลั้นน้ำตาที่เกิดจากความกดดันและความเครียดที่สะสมมาแทบจะไม่ไหว ท่านเดินเล่นอยู่ที่ชายหาด ในขณะที่ลูกชายและสุนัขของท่านเล่นอยู่ตรงน้ำตื้น ท่านทูลถามพระเจ้าว่า ทำไมพระองค์ถึงให้ท่านมาเจอความยากลำบากเหล่านี้ หรือว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นลางบอกเหตุว่าท่านตัดสินใจผิดไปหรือเปล่า ท่านทูลขอให้พระเจ้าทรงช่วยปลอบโยนท่านในเวลานั้น ขณะนั้นเอง ลูกชายของท่านก็เรียกท่านให้ไปดูสิ่งที่เขาเจอ ในมือลูกชายของท่านมีเปลือกหอยขนาดใหญ่อยู่ในสภาพสมบูรณ์มาก ชนิดที่ว่าน่าจะเอาไปขายในร้านได้เลย ผู้เขียนชอบเปลือกหอยนานาชนิด และตอนนั้นท่านรู้สึกถึงความชื่นชมยินดีที่เกิดจากการปลดปล่อย และสันติสุขอันลึกซึ้ง ซึ่งพระเจ้าประทานให้ท่านเป็นคำตอบสำหรับคำอธิษฐาน ซึ่งท่านกำลังทูลขอนั้น พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานของท่านด้วยเปลือกหอยอันงดงามนี้ ห้องพักใหม่ที่ท่านเข้าพัก เป็นห้องพักที่สวยงามราคาไม่แพงและสะดวกสบาย บ้านที่ท่านซื้อก็กลายเป็นบ้านที่เหมาะสมสำหรับครอบครัวท่านมาก โรงเรียนใหม่ของลูกชายก็เป็นโรงเรียนที่ดี การตัดสินใจย้ายไปรัฐฟลอริดาจึงเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งเท่าที่ท่านเคยทำมา เปลือกหอยที่ลูกชายท่านนำมาให้ท่านนั้น ตอนนี้ท่านเอาไปไว้บนโต๊ะหน้ากระจก เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจท่านว่า พระเจ้าเป็นผู้ที่ท่านไว้วางใจได้เสมอ หากเรากำลังเผชิญกับปัญหาต่างๆ หลายมุมหลายด้านอยู่ ให้เรามองหาคำตอบจากองค์พระเยซูคริสต์ ผู้ซึ่งจะทรงให้คำตอบแบบที่เราไม่คาดคิดได้
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ทุกวันที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่